วันนี้แม่โทมัสออกมาเดินเล่น วันนี้วันอาทิตย์ ออกมาเดินเล่นเมืองฟุสเซน แม่โทมัสจะให้ดูนะคะทุกคน คนเยอะมากเลยอะเมืองฟุสเซน เดี๋ยว แม่โทมัสจะหาไอติมหรือว่า ice coffee กาแฟไอติมเย็นกาแฟเย็นนะทุกคนดื่ม ที่นี่เขาเรียก ice coffee แม่โทมัสเพิ่งออกมาเดินนะคะทุกคนที่แม่โทมัสกลับประเทศไทย แม่โทมัสไม่สบาย ปวดเนื้อปวดตัว ปวดไปหมดนะทุกคน เนี่ยคนออกมานั่งกัน แม่โทมัสจะมีที่นั่งไหมถามโทมัสโทมัสหลบไปอีกทางหนึ่งนะทุกคนเขินเนี่ยให้ดูภาพบรรยากาศ อากาศดีคนจะออกมานั่ง ออกมานั่ง <laughs> แฟนผมออกมานั่งแล้วก็ดื่มกาแฟนั่งเล่น เหมือนกันกับแม่โทมัสนะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้แม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศ ช่วงฤดูสปริง เข้าฤดูร้อนวันนี้แม่โทมัสไม่ใส่เสื้อวันนี้อยู่ที่22 องศาค่ะ มันก็หนาวสำหรับคนไทยนะ แต่แม่โทมัสนี่แม่โทมัสว่าไม่หนาวเลยโอเคค่ะ ทางด้านหน้านี้เป็นร้านขายกาแฟนะทุกคนนะ เดี๋ยวแม่โทมัสจะเข้าไปนั่ง แล้วก็ล้างมือ เข้าห้องน้ำอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวไปดื่มกาแฟกับแม่โทมัสกินกาแฟเย็นกัน บ้านเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย วันนี้วันอาทิตย์เขาหยุดกันนะทุกคนเมืองนี้มันเป็นแม่โทมัสลืมบอก เมืองท่องเที่ยวนะคะทุกคนเมืองฟุตเซนมันติดแถบอิสไตรคือแถบออสเตรียนะคะคนเยอรมันเขาจะเรียกอิสไตรทิโร แต่ทีนี้ว่าทางบ้านเราจะเรียกออสเตรียคนเขาก็จะมาเที่ยวกันเมืองเนี้ยไปที่นอยชวาชไตน์นะทุกคนเข้าไปกาแฟทางนู้นบรรยากาศในร้านเขาก็จะวุ่นวายนะทุกคนแม่โทมัสก็จะนั่งด้านนอกไม่นั่งด้านในนั่งด้านนอกโอเคนะ ไปหาที่นั่งกันแล้วก็ดื่มชาโทมัสก็จะเลือกนะทุกคน เลือกดูว่าเราจะกินอะไร เมนูไอติม มันก็จะมีแต่ของอ้วนๆนะทุกคน แม่โทมัสก็จะกินแค่ ice coffee ice coffee ก็จะมี มีเขาเรียก Sahne มีครีมอีกอะมันก็จะอ้วนอีกแต่ไม่เป็นไรนะ ครั้งเดียว แม่โทมัสกินเนี่ยเดี๋ยวแม่โทมัส ก็ต้องกลับประเทศไทยอีกค่ะวันอังคารนี้แม่โทมัสบินกลับประเทศไทยนะคะทุกคน วันพุธ ขึ้นเครื่องแม่โทมัส ก็จะบินกลับไปทำธุระ ที่ประเทศไทยอีก ปกติแม่โทมัสก็ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่นะของมันหวาน ช่วงนี้แม่โทมัสน้ำตาลขึ้น โอเคเดี๋ยวรอพนักงาน มาแล้วแม่โทมัสก็จะดื่ม iced coffee กาแฟเย็นนะ รอเขาเดี๋ยวยังไงแม่โทมัสถ่ายดอกไม้ให้ดูเนี่ยทุกคนสวยงามมากเขาจะจัดดอกไม้สวยนะทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยห้อยๆข้างๆแม่โทมัสเนี่ย อ้วนเห็นไหมทุกคนพุงแม่โทมัสยุ้ย อ้วนมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราดื่มกาแฟกัน ถ่ายเดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายดอกไม้ให้ดู ดอกไม้เขาก็ประดับอย่างนี้นะทุกคน ตั้งไว้เพื่อสวยงาม ก็คงจะแพงของเขาอยู่ เนี่ย ร้านอาหารที่ อิตาลีมันเป็นร้านเล็กๆค่ะทุกคนเนี่ย เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้นะทุกคนนะเข้าไปดูใน Google แม่โทมัสไม่รู้เหมือนกัน ทรัฟเฟิลก็ไม่ใช่ แล้วแม่โทมัสจะเข้าไปดูใน Google เนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยดอกกุหลาบเขาก็จะเยอะทุกคน นี้เราก็ได้แล้วนะทุกคน Ice coffee นี่ โทมัส เนี่ย อันนี้ ไอศครีมช็อกโกแลตเนี่ย แล้วก็กาแฟร้อน โอเคนะคะเรามากินกัน แม่โทมัสก็ได้แล้วนะคะทุกคน Ice coffee ชิม ขมๆหวานๆกาแฟเขาเยอะอะกาแฟแรง เดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวกินก่อนนะฮะแม่โทมัสจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะคลิปนี้แม่โทมัสออกมาเดินเล่นนิดหน่อย แล้วก็ ดื่มกาแฟเย็นแล้วกลับบ้านโอเคนะเจอกันคลิปหน้าของแม่โทมัสค่ะเจอกันที่ประเทศไทย ขอบคุณนะคะที่รับชมบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ